คุณผู้ชมคะช่วงนี้พูดถึงเรื่องของโครงการคลองฟูนันเตโชของกัมพูชานะคะก่อนหน้านี้เป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ถ้าย้อนกลับไปช่วงปีก่อนมีภาพเปิดตัวโครงการอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งณตอนแรกเนี่ยจีนเขาเข้ามาร่วมลงทุนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีเรื่องสแกมเมอร์มีปัญหาต่างๆจีนก็ถอนทุนกลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชาเขาต้องถือหุ้นมากกว่า
อืม ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โครงการนี้ก็เลยเหมือนหยุดชะงักไป
อืม ครับ
ซึ่งณตอนนั้นที่มีข่าวว่ามีการดำเนินโครงการนี้นะคะเวียดนามเขาก็หวั่นๆว่าจะกระทบต่อเส้นทางการเดินเรือเรื่องของการขนส่งสินค้าของฝั่งเขาด้วยปรากฏว่ามาล่าสุดค่ะที่เป็นข่าวที่เราต้องติดตามกันก็คือเวียดนามเขาตัดสินใจถมทะเลสร้างถนนปิดทางเข้าคลองฟูนันเตโชตรงนี้
อืม ครับ อ้าว
ซึ่งพอการกระทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการปิดช่องกัมพูชาแล้วคือเป็นการช่วงชิงความได้เปรียบด้านยุทธศาสตร์ทางทะเลนะคะ
อืมอือ ๆ ๆๆๆ ครับ
แล้วก็มีการวิเคราะห์กันจากผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการที่เวียดนามทำแบบนี้มันจะทำให้กัมพูชาเขาช้ำใจรอบสองเพราะว่าในอดีตสมัยที่ยังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส
เออ อืม
ณตอนนั้นกัมพูชาก็เคยเสียเกาะฟูกวกให้กับเวียดนามไปแล้วดังนั้นรอบนี้โดนปิดกั้นทางทะเลอีกนะคะ
อืมอือ ๆ ๆๆ ครับ
ลองติดตามกันดูนะคะข้อมูลตรงนี้มาจากเพจ Facebook ไทยเบอร์มาเรียวเวย์ทางรถไฟสายมรณะโพสต์เรื่องนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจเลยค่ะบอกว่าการสร้างถนนข้ามทะเลปิดกั้นทางเข้าคลองฟูนันเตโชของเวียดนามที่เมืองฮาเตียนกับความชอกช้ำซ้ำสองของเขมรประวัติศาสตร์ตั้งแต่ต้นจนจบของข้อพิพาทในอ่าวไทยระหว่างเขมรเวียดนาม ทางเพจเขาก็ต้องบอกอย่างนี้อ้างอิงข้อมูลทางประวัติศาสตร์วันนี้เราลงลึกกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมก่อนจะมาถึงจุดที่เวียดนามถมทะเลสร้างถนนทีมข่าวขอสรุปเนื้อหาเริ่มที่เมืองฮาเตียนเมืองนี้คือต้นทางในการสร้างถนนข้ามทะเลค่ะในอดีตนะคะเป็นของเขมรมาก่อนแล้วก็ใช้ชื่อว่าพุทธไทยมาศชื่อที่ทางไทยเราเรียกว่าบันไทยมาศ
ครับ อืม
มีพ่อค้าชาวจีนเข้ามาตั้งรกรากมาทำการค้าที่นี่มากมายค่ะจนเมืองเขาก็พัฒนาแล้วก็กลายมาเป็นเมืองท่ามีอำนาจทั้งทางการเมืองทางทหารแล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่แถบนี้ตลอดช่วงเวลาความขัดแย้งระหว่างไทยและเวียดนามเมืองฮาเตียนบางช่วงก็ตกอยู่ในอำนาจของฝ่ายไทยบางเวลาไปอยู่กับฝ่ายเวียดนามแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งเวียดนามของเขานะคะสงครามอันนันเวียดนามแล้วก็สยามหรือว่าไทยหรือว่าที่รู้จักกันในชื่ออานามสยามยุทธจบลงด้วยการเข้ามามีอำนาจของเวียดนามและไทยเหนือดินแดนเขมรแบบยอมๆกันจนถึงยุคล่าอาณานิคมฝรั่งเศสเข้ายึดเวียดนามเป็นอาณานิคมเมื่อเวียดนามชาติที่มีอำนาจเหนือเขมรคู่กับไทยถูกฝรั่งเศสยึดได้ประเทศที่มีอำนาจเหนือเขมรหนึ่งเดียวคือไทยเขมรเองก็เห็นช่องที่จะสลัดแอกจากไทยก็เลย ขอไปเป็นดินแดนในอารักขาของฝรั่งเศสแทนและสุดท้ายค่ะฝรั่งเศสก็รวมเขมรเข้ากับลาวแล้วก็เวียดนามกลายมาเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าอินโดจีนฝรั่งเศสในยุคที่ฝรั่งเศสตอนนั้นก็คือเขาปกครองทั้งเวียดนามลาวแล้วก็กัมพูชาเป็นอินโดจีนฝรั่งเศสนะคะโดยฝรั่งเศสได้แบ่งเขตบริหารงานในอินโดจีนฝรั่งเศสแบ่งออกเป็นห้าภูมิภาคด้วยกันก็คือตังเกียหรือว่าหยวนเหนืออันนำเอ่อยวนเหนืออันนำคือยวนกลางแล้วก็โคชินไชนาคือ
อืม
ยวนใต้ซึ่งเมืองทา ที่เราพูดคุยกันนะเมืองฮาเตียนเนี่ยก็คืออยู่ในเขตนี้คือเขตโคชินไชนา
อืม
แล้วอีกสองภูมิภาคก็คือกัมพูชาแล้วก็ลาวนี่แหละค่ะ
ส่วนเขตบริหารงานทางทะเลของอินโดจีนฝรั่งเศสนะครับระหว่างพื้นที่โคชินไชนากับกัมพูชากำหนดให้ใช้เส้นเบรวิเย่นะครับตั้งตามชื่อของผู้ว่าการอินโดจีนฝรั่งเศสเส้นนี้เนี่ยแบ่งเขตปกครองทางบริหารระหว่างกัมพูชาและโคชินไชนาให้ชัดเจนเท่านั้นไม่ใช่การแบ่งประเทศนะครับทำให้เกาะฟูกัวเกาะเตียนให้ไปอยู่ในการบริหารงานของโคชินไชนาหรือว่ายวนใต้เวลาผ่านไปสักประมาณหนึ่งกระแสต่อต้านเจ้าอาณานิคมก็เกิดขึ้นตามมาด้วยการทำสงครามปลดแอกนะครับที่นำโดยเวียดนามสู้กับฝรั่งเศสจนท้ายที่สุดเนี่ยฝรั่งเศสก็แพ้กับเวียดนามในสมรภูมิเดียนเบียนฟูฝรั่งเศสเนี่ยต้องลงนามในสนธิสัญญาจินีวาปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับแล้วก็ยุติการปกครองอาณานิคมโดยให้เอกราชแก่ลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามให้ตังเกียยวนเหนือเนี่ยเป็นเวียดนามเหนือส่วนอันนำเป็นยวนกลางแล้วก็โคชินไชนาเป็นยวนใต้นะครับเป็นเวียดนามใต้โดยใช้เส้นขนานที่ สิบเจ็ด เป็นเส้นแบ่งเขตแดนนะฮะแล้วก็ในตอนนั้นเห็นบอกว่าเส้นเบรวิเย่ก็ได้ถูกนำมาใช้เป็นเส้นแบ่งเขตทางทะเลของกัมพูชากับเวียดนามใต้ทำให้เกาะฟูกัวกและเกาะน้อยใหญ่ทางตะวันออกใต้และใต้นะครับเช่นเกาะเตียนให้ตกเป็นของเวียดนามใต้หลังจากเวียดนามเหนือได้รับชัยชนะเหนือสหรัฐและเวียดนามใต้ในสงครามเวียดนามหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของเวียดนามเหนือก็ไปยึดเวียดนามใต้แล้วก็สามารถรวมชาติได้สำเร็จนะครับกลายเป็นประเทศเวียดนามทำให้เกาะฟูกัวกและฮาเตียนซึ่งเดิมเนี่ยเป็นของกัมพูชาแท้ๆเลยกลายเป็นของเวียดนามอย่างเต็มตัวเกาะฟูกัวกนะครับซึ่งมีระยะทางห่างจากดินแดนกัมพูชาเพียงสิบกว่ากิโลเมตรกลับกลายเป็นของเวียดนามซึ่งแผ่นดินใหญ่เนี่ยอยู่ห่างจากเกาะกว่าสี่สิบกิโลเมตรหลังจากนั้นช่วงที่กัมพูชานะช่วงที่เขมรแดงขึ้นครองอำนาจเขมรแดงเนี่ยพยายามใช้กำลังโจมตีแล้วก็ยึดดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงและเกาะฟูกัวกนะครับทำให้เขมรแดงถือว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นของชนชาติเขมรมาก่อนคืนมาจากเวียดนามเป็นเหตุทำให้เวียดนามต้องกรีธาทัพนับแสนเข้ามาล้มรัฐบาลเขมรแดงแล้วก็ให้เฮงสำรินนะครับและ Hun Sen ขึ้นมาครองอำนาจแทน ในท้ายที่สุดเนี่ยเวียดนามและกัมพูชามีข้อตกลงร่วมกันในชื่อความตกลงว่าด้วยน่านน้ำประวัติศาสตร์นะครับก็คือวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองห้าสองห้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่กัมพูชายอมรับอย่างเป็นทางการว่าเกาะฟูกวกเนี่ยเป็นของเวียดนามเกาะฟูกวกเตียนไห่จึงเป็นของเวียดนามตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้นะครับ
ทีนี้มาที่เรื่องของการสร้างถนนเชื่อมระหว่างเมืองฮาเตียนกับเกาะเตียนไห่จริงๆแล้วค่ะ ชาวเวียดนามเองเขาก็มีความคิดว่าอยากจะมีเส้นทางเชื่อมระหว่างเกาะฟูกัวกับดินแดนใหญ่มาสักพักแล้วเพราะว่าณปัจจุบันนะคะการเดินทางไปที่เกาะฟูกัวจะมีสองทางก็คือทางอากาศกับทางเรือซึ่งมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากไม่ได้สะดวกมากนักทางเรือเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยๆสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงหรือถ้าเป็นเรือเร็วก็อาจจะสักชั่วโมงครึ่งนี่ยังไม่รวมถึงสภาพอากาศนะคะถ้าแปรปรวนก็จะทำให้การเดินเรือเนี่ยช้าออกไปแล้วก็ลำบากมากยิ่งขึ้นโดยเวียดนามเล็งเห็นศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจจึงมีแผนที่จะสร้างทางเชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะฟูกัวกแต่ติดเรื่องของงบประมาณนี่แหละค่ะงบประมาณมันสูง ถึงอย่างไรก็ดีเวียดนามได้เริ่มโครงการสร้างถนนออกไปในทะเลมุ่งหน้าเกาะเตียนไห่ซึ่งถนนเส้นนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางคมนาคมระหว่างท่าเรือที่ชื่อว่าท่าเรืออเนกประสงค์เมืองฮาเตียนกับแผ่นดินใหญ่ซึ่งเข้าใจว่าอนาคตต่อไปนะคะคงจะมีการขยายต่อไปจนถึงเกาะเตียนไห่และจุดหมายปลายทางก็คือเกาะฟูกัวกนี่แหละซึ่งการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่นี้จะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และถ้าสร้างสำเร็จจนถึงเกาะฟูกัวกเมื่อไหร่เชื่อว่าจะทำให้การท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ขยายตัวอย่างมากค่ะ ทีนี้เรามามองที่ฝั่งกัมพูชากันบ้างเมกะโปรเจกต์ของเขมรก็คือคลองฟูนันเตโช เป็นระบบคลองขุดที่จะเชื่อมการขนส่งทางน้ำระหว่างแม่น้ำโขงและอ่าวไทยเข้าด้วยกันซึ่งถ้าเขาทำโครงการนี้สำเร็จจริงๆนะคะกัมพูชาจะสามารถใช้เส้นทางนี้ขนส่งของจากแม่น้ำโขงออกสู่ทะเลโดยที่หลังจากนี้ไม่ต้องผ่านเวียดนามแล้วค่ะเพราะว่าในอดีตถ้ากัมพูชาจีนหรือว่าชาติใดๆก็ตามต้องการจะใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นทางออกสู่ทะเลจะต้องผ่านเวียดนามเท่านั้น ดังนั้นโครงการนี้ไม่ได้กระทบแค่ในประเด็นด้านเศรษฐกิจแล้วก็อำนาจการต่อรองทางการเมืองของเวียดนามแต่คาดว่าจะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเกษตรกรรมด้วยเพราะว่าน้ำในแม่น้ำโขงจำนวนมากมันก็จะต้องถูกไหลไปใช้ในระบบคลองฟูนันเตโชแทนซึ่ง จะทำให้ได้รับผลกระทบต่อภาคการเกษตรอย่างการปลูกข้าวของเวียดนามรวมไปถึงปัญหาน้ำเค็มที่จะเข้ามาในพื้นที่การเกษตรถ้าไม่มีน้ำจืดจาก แม่น้ำโขงไปดันน้ำเค็มซึ่งโครงการคลองฟูนันเตโชนะคะเวียดนามเคยขอให้กัมพูชามาร่วมพูดคุยเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันแต่ว่าย้อนกลับไปเนี่ยช่วงสักปีสองปีกัมพูชาเขาก็ไม่สนใจนะคือดึงดันเดินหน้าที่จะเปิดโครงการนี้แล้วก็เนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้คือพิธีเปิดนะที่จัดอย่างยิ่งใหญ่
อืม อืม ครับ
โดยการสร้างสะพานแล้วก็ถนนเชื่อมเกาะฟูกัวกมองในมุมนึงเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าเวียดนามกำลังดัดหลังกัมพูชาอย่างแรงเพราะเปรียบเสมือนการปิดกั้นเส้นทางเดินเรือที่จะเข้าออกฟูนันเตโช บางคนอาจจะคิดว่าเวียดนามจะถมทะเลสร้างถนนจนถึงเกาะฟูกัวกในอนาคตแต่ว่าทางเพจนี้บอกว่าเท่าที่มีการหาข้อมูลมาตรงไหนที่เป็นน้ำตื้นเขาจะถมทะเลทำถนนแต่ว่าตรงไหนที่เป็นน้ำลึกไม่ได้ถมทำถนนนะคะแต่ว่าจะทำเป็นสะพาน
อืม ครับ อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นน่านน้ำของเวียดนามการที่เรือจะแล่นผ่านเวียดนามเองก็ต้องอนุญาตยิ่งในอนาคตถ้ามีสะพานมาขวางด้วยยิ่งต้องมีกฎระเบียบเยอะแยะยิบย่อยสำหรับการเดินเรือลอดสะพานก็จะทำให้การเดินเรือที่จะเข้าออกจากคลองฟูนันเตโชจะมีความไม่สะดวกถ้าจะต้องผ่านเวียดนามเป็นการบีบให้เรือต้องแล่นผ่านเกาะของเขมร
อืม
บริเวณเกาะฟูกัวกนะคะทางตอนเหนือแทนซึ่งตรงนั้นมันค่อนข้างแคบแล้วก็ไม่สะดวก
อืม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 
โดยเขมรคิดว่าจะใช้คลองฟูนันเตโชเพื่อหนีออกทะเลโดยไม่ผ่านอำนาจเวียดนามแต่ยังไงก็ไม่สามารถหนีได้ค่ะการสร้างถนนการสร้างถนนในตอนนี้รวมไปถึงการสร้างสะพานในอนาคตนะคะเพื่อเชื่อมแผ่นดินใหญ่กับเกาะฟูกัวกของเวียดนามจึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขมรไม่สามารถจะมีอำนาจเหนือรัฐทางใต้และตะวันออกของตัวเองได้ซึ่งต่างจากรัฐที่อยู่ทางเหนือแล้วก็ทางตะวันตกนั่นก็คือไทยไทยเราคือจะมีท่าทีที่ประนีประนอมแล้วก็อ่อนต่อฝ่ายกัมพูชามากบางครั้งดูจะมากเกินไปทำให้คิดว่าเวียดนามเอาเปรียบเขมรเขมรก็มาเอาเปรียบไทยต่ออีกทีแต่ว่าการสร้างสะพานและถนนก็มีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งเวียดนามเขาจะต้องศึกษาให้ดีนะคะเพราะมันจะต้องมีเรื่องการเปลี่ยนทิศทางน้ำรวมไปถึงการกัดเซาะแนวชายฝั่งด้วยเอาจริงๆคลองฟูนันเตโชมีแววว่าจะไม่ได้ก่อสร้างจริงเพราะว่าจีนลดการลงทุนในการก่อสร้างด้วยหลายเหตุผลนะคะซึ่งจะให้ประเทศสแกมโบเดียอันนี้คือสแกมเมอร์ในกัมพูชานะทำเองก็ดูว่าโครงการคลองนี้ไม่น่าจะไปต่อได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามการสร้างถนนและสะพานของเวียดนามแสดงให้เห็นว่านี่แหละเขมรไม่สามารถหลบหนีอำนาจของเวียดนามไปได้ทิ้งท้ายโพสต์นี้บอกว่า
อืม อืม ครับ